สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชีวิตเรื่องทาครับ พาเพื่อนมาดูนะ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องชาร์จแบตเนี่ยนี่แบตเข้ามาด้วยนะครับเครื่องนี้ลูกค้าบอกว่ามีการช็อตภายในนะครับ ได้ยินเสียงช็อต ภายในเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวไหนช็อตนะไปดูกันช็อตลักษณะใดครับ เปิดฝาออกมานะครับเป็นแบบนี้นะเพื่อน เดี๋ยว เปิดออกไปอีกนะเพราะเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นจุดช็อตนะครับ ช็อตแบบนี้เลยนะครับเพื่อนครับ มีเสียงการช็อต ที่ลูกค้าได้ยินน่าจะเป็นจุดนี้ โอ้โห หนักเลยนะครับ นี่ก็คือ เสียงช็อตที่ลูกค้าได้ยิน ออกจากจุดนี้แน่ๆนะครับ ภายในเป็นแบบนี้นะครับ สุดยอดมาก ดำปิดปีแบบนี้นะครับเพื่อนครับก็จะ MOSFET นี้ช็อตแล้วแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้ตัวต้านทานตัวนี้ก็คือ ตัวต้านทานจำกัดกระแสทางด้านขาเอสนะ เพื่อนๆครับ ตัวนี้ก็ไดโอดช็อตเลยนะครับเพื่อนๆไดโอด bridge เนาะช็อตเลย MOSFET ช็อตไดโอดก็ช็อต แล้วก็ตัวต้านทานนี่ก็ เสียหายเลยแตกเลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะความเสียหายก็แบบนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรฮะก็ทำการประกอบเข้าไป เอาอุปกรณ์พวกนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไร ในส่วนของไอ้เจ้าฟิวนี่ก็ไม่เหลือแล้วล่ะครับฟิวตอนนี้ก็ฟิวนะเพื่อน ฟิวนะ ไฟออก 20 โวลต์นะครับตอนนี้นะ 20 โวลต์ ก็ดำเนินการจนมีไฟขึ้นแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าก็แบตเขาชาร์จไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นไฟขึ้นแล้วนะ ทีนี้ก็เลยแกะแบตออกมาดูนะครับก็เห็นเนี่ย เป็นรอยดำๆอยู่นี่นะครับ ขาดไปแล้วนะครับเดี๋ยวแกะดูนะครับแกะดู รุ่นนี้มีแบตนะครับนะฮะ เดี๋ยวแกะออกมาดูนะครับขาดตรงนี้ เพื่อนๆครับ แกะออกมานะก็เห็นเป็นสนิมนะครับตรงนี้นะเขาก็กัดตรงนี้ขาดไปเลยนะสนิมเนี่ย ก็มีความชื้นก็ไหลมานี่ก็แกะดูแง้มๆดูหน่อยนะ สวยงามนะ ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้เป็นไงบ้าง ขาดไหมตัวนี้ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวลองต่อเข้าไปดูนะต่อเข้าไปดู ถ้าได้ละแจ๋วเลยนะเนี่ยนะครับ ลองต่อนะครับแบต เนาะ เดี๋ยวลองดูครับลองดูมันจะเป็นยังไงนะมันจะชาร์จได้ไหมนะครับเนี่ย ก็ประกอบเข้าแล้วแล้วก็ตัวนี้ก็ต่อสายต่ออะไรให้มันเรียบร้อยนะ ผลปรากฏว่าเป็นแบบนี้นะ เวลาเสียบปลั๊กไฟมันก็จะเป็นเขียวๆลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เอาแบตเตอรี่มาเสียบเข้านะ ก็จะเป็นแดงๆแบบนี้แหละนะครับ ไฟที่ออกมานี่ก็ 20 โวลต์นะ20 โวลต์นะครับ ไฟที่ออกมาตรงนี้นะ ดู ไฟที่เขาใช้ชาร์จไฟก็ขั้วนี้กับนี้ใช่ไหมมันก็จะมาตรงกับรูนี้ กับรูนี้นะเพื่อนๆนะ ครับ ทีนี้มันไฟเขาจะ บอกบวกลบไว้เป็นอย่างดีนั่นแหละ เห็นไหม21นะ21ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละเขาก็บอกว่า20โวลต์ออก21ก็ออกไป ทีนี้นะครับถ้าแบตเต็มนะถ้าแบตเต็ม เขาก็จะตัดเขียวนะครับตอนนี้ก็จะมีที่กดดูไฟตรงนี้ด้วยนะครับ เต็มแล้วปุ๊บ ตัวตัดก็จะอยู่ในแบตนะครับไม่ใช่แท่นชาร์จนะครับตัวตัดว่าเต็มแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ในแบตนะครับแท่นชาร์จไม่ได้ตัดนะครับ ตัวตัด ว่าไฟเต็มแล้วจะตัดที่แบตนะครับเพื่อนๆใช้เวลาในการชาร์จ ประมาณสัก 30-40 นาทีผ่านไปผมก็มาดูมันก็ตัดเขียวแล้วนะครับตัดเขียวแล้ว ทีนี้ก็มาดูนะครับมาดู ตัดเขียวแล้วนะครับ ก็ลองกดดู ผลปรากฏว่า ตรงไฟตรงเช็คแบตเขานี่ก็ขึ้นมาสัก3ขีดนะครับหน้า3ขีดเลย ก็ถือว่าน่าจะเต็มนะครับน่าจะเต็มแล้วล่ะ แล้วทีนี้ก็ลองวัดไฟดูนะครับ แบตเตอรี่เขาจะมีค่าแรงดันประมาณกี่โวลต์นะ ได้20นะครับได้20อยู่นะ ไหมครับ ก็ถือว่าได้การนะครับได้การอยู่ การชาร์จไฟนะครับใช้ขั้วลบนะครับกับขั้วนี้นะครับการชาร์จไฟ ไฟใช้งานก็คือขั้วลบกับขั้วบวกนี่นะครับ แบตตัวนี้นะเห็นไหมครับ ใช้งานใช้ลบกับบวก ชาร์จไฟใช้ลบ กับตรงนี้นะซึ่งไม่ได้มีกำกับไว้นะครับนี่นะครับจะเป็นคนละขั้วกันอยู่นะครับเพื่อนๆช่างวิทย์จบคลิปวิดีโอไว้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ